โอ้ นี่น้ำเป็นกระจกเลยครับตอนเช้า อากาศตอนเช้าครับ7 โมง ลงชายหาดพระรามเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ลมอั้นๆอยู่ ลองวิ่งเทสเรือด้วยโอ้โห เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยดีกว่าครับ ขึ้นเรียบๆนี้ต้องไปทุ่นส้มก่อนครับ แล้วจะค่อยมาเช็คหมายใหม่ หมายก่อนนะ นานๆทีจะเจอ โอกาสแบบนี้ครับรีบพูดไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวเช็คสีขนผิวน้ำก่อนครับ โอ้แต่วันนี้มองก้มลงไปมีแต่เล้ง ขอพูดมาแล้วครับขอพูดไต่น้ำมานะครับ ตามมาแล้วครับ สีขนยังไม่เจอตัวครับเดี๋ยว ตีไล่อยู่เน่าก็เน่ารวมอ่ะ เดี๋ยวดูสักพักครับถ้าไม่ดีก็ เดี๋ยวเราทอดสมอเช็คอีกทีแล้วก็ไปหลุมไม้ตายเอาเลยแล้วก็ไม่ได้ก็ขยับหมายครับเปลี่ยน อุ้ยแรงตามครับ ตามมาเพียบเลยครับกระมง ที่เดิมแต่ ยังไม่กัดครับเดี๋ยว ที่มัน แตะเหยื่อหน่อย ยังไม่เต็ม ยังไม่โดนเลยครับเนี่ย โดนแล้วครับ ขามือเลยครับ เฮ้ย อะไรวะนวง
มันนั่นแหละตัวใหญ่
โดนแล้วครับ
กินก่อน เบ็ดตึงๆไหม เบ็ดตึงๆไหม ไม่มึง
โดนโอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วครับ เอ้า ถอนถ่ายหน่อย
โอ้มองไม่เห็นเลยโอ้ย
โอ้ย
ตั้งนี่เลยฮะ
โดนจนได้ครับ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว แม่
ไม่ใหญ่หรอก ปลาโล ไอ้มง
กระมงครับ
กระมง
โดนจนได้
ตัวแรกมันใหญ่หน่อย
หลังจากที่เขย่ามาพักนึงก็
โอ้ยเหี้ย ยัง
จ่าฝูงก็ล่อเลยครับ
ไล่กัด เยอะเหลือเกินมึงวันนี้
มาแล้ว ตัวแรกเย้ มาแล้ว
อ่ะ
ฮะ ฮะ อะไรนะ
โอ้ยหาตีหนู
ตัวแรกครับขึ้นมาแล้ว มาแล้วโยนปุ๊บแมงละล่อเลย มันมา <coughs> ยี่มากระตุกที เอาอีกแล้วครับ ขามือ10 กรัม น่าจะไซส์เดิม หาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวทันเดี๋ยวทันเดี๋ยว มาแล้ว ตัวที่สองครับ
น้ำ มึงได้เหยื่อปลาอินทรีบ้างเปล่า ใช่เหยื่อปลาอินทรีหายากเว้ย
ขามือครับนี่ครับตรงบิด10 กรัมครับ เหยื่อของ Six Sense Fishing ครับ นี่ครับ ของก็ดีจริงๆครับน้องกิต หย่อนคามือเลยครับ ไอ้ คันเวท PE 0.6 ถึง 1 ครับนี้ สาย 0.8 ไมโคร 10 กรัมครับ กดมัน
มึงต้องไปเล่นตรงนู้นนะ มึงต้องผูกไปเล่นหายสลิงหรือออกไม่ชายนะ
ใช่
เนาะให้มันผูกไปเล่น
โดนอีกแล้วครับน้ำ
แดกอีก ได้เวลาได้เวลา
โดนอีกแล้ว เหลี่ยมมันได้
ได้เวลาได้เวลา
เหลี่ยมมันได้ครับ รอเขาหน่อย กินหมิ่นตลอดเลยเนี่ย กินหมิ่นตลอด ตามมาครับ
อาจจะสลิงเลยเห็นนั่นน่ะ
อยู่ด้านนี้ไม่โดน เสียสลิงนิดเดียว
เกิดกันนิดเดียว
ดูเหลี่ยมนะโยนไม่ได้หรอก <coughs> ตัวที่สามมาอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้โหตัวนี้เคืองหน่อยตัวนี้ เคืองแล้วตัวที่สามครับ
เนี่ยตามเรื่องนี้ หอดไปเลย
กล้องง่ายๆ เอ้ย โอ้โหแม่งตามกัด เฮียแม่งตามกัด ตามกัดสองที กัดไม่โดนเด็ก หือตามกัดไม่โดน มันกินหนึ่ง จานเอา เงินแม่หนูมี ตัวบิดอ่ะอย่างเงี้ย โดดแล้ว โดดแล้วน้ำ โดดแล้ว ตามกัดอยู่ น้ำมันกินอยู่น้ำ
ต้องหาช่องหย่อนแม่งลงในสลิงอ่ะ
เฮ้ยเฮียหลุด เฮีย หลุดโอ้โหตัวนี้แม่งหลุดตรงนี้เองครับ มันโฉบมันหมิ่นอย่างเดียวเลย
มง
มันกินเรื่อยๆน้ำพักหนึ่งก็กินที
เวลามันเงียบก็ปล่อยแม่งอยู่เฉยๆอ่ะเดี๋ยวให้แม่งวนมาแล้วก็ลง
อย่าเงียบต้องปล่อยมันพักน่ะ
ต้องทอดสมอให้แม่งอยู่แบบหย่อนไปกลางสลิงอ่ะเฮ้ย
โดนอีกแล้ว
โดนนะ
โดนอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
น้ำ
โดนอีกแล้ว นี่ก่อนนะ
โอ้โหมาเป็นฝูงเลยอ่ะดูดิ โอ้ย เหี้ยฝูงมันโคตรใหญ่อ่ะ
ไปก่อนเดี๋ยวข้าหมุนก่อนเดี๋ยวพัน ตรงเหมือนเดิมเลยอย่าไปจับหาง
ดูดิจอนดูดิ
ปล่อยแม่งมา
แม่งตามกันมาเนี่ย ขบวนเลยอ่ะ
รอแม่งเป็นสิบอ่ะ โอ้โหแม่งตามมาเป็นร้อยแม่งตามไล่กัดกันด้วย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆต้องรีบอย่ากระตุกนะยกเฉยๆยกเฉยๆปึ๊บ
โอ้ย เชี่ยแม่งตามมากัดกันอะ แม่งกำลังดุเลยเนี่ย
กำลังดูมันเหมือนน้ำมันเชี่ยวเว้ยชา
มันกินแบบ
เหมือนน้ำมันเชี่ยวแล้วมันได้ไงวะ
โอ้ยขามือแล้ว
นี่ค่ะ ค่ะ
ติดคิ้วไรเหี้ย
อัดตรงแม่งไว้
แม่งเข้าสลิงด้วย
ตรงแม่งไว้ครับอัดหนักอีกหน่อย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 
โอ้โหติดคิ้ว โอเมียม
หนัก
เฮ้ยไม่ใช่เหยื่อจีนเนี่ย
หนักอัดหนัก
กลัวติดสลิงไง
อัดหนักอีกหน่อยตั้งไว้ ตั้งไว้ตั้งไว้ไอ้โฉม
ตัวนี้ผิดคิ้ว
อัดไว้อัดไว้เดี๋ยวเข้าสลิง อัดแม่งไว้ อัดแม่งไว้ ตั้งแม่งไว้แข็ง ตั้งแม่งไว้ เดี๋ยวแม่งเข้าสลิง
ที่แม่งเขาจะเข้าสลิง
อัดแม่งไว้อัดแม่งไว้ตรงแม่งไว้
โอ้โหตัวนี้ผิดคิ้วครับไม่ใช่ใช้กระมงแล้ว
ตรงแม่งไว้ครับตรงแม่งไว้
กระมงก็ใหญ่อะ
ตรงแม่งไว้ คือแล้ว ตรงแม่งอย่างเดียว
เฮ้ยแม่งล้อสลิงปึ๊ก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 เลย
ใส่หน้ากี่เมตรไอ้ใส่หน้ากี่ปอนด์อะ
ฟูโลฟูโล
สายแข็ง
โอ้ยแต่แขกอัดแม่งเลย อัด อันละคันเราไม่กลัวอยู่แล้วรอบตาดิกเราไม่กลัวอัดแม่งเข้าไป เดี๋ยวแม่งเข้า
แม่งจะเข้าสลิงอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้ย
อัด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 
แม่งจะเข้าสลิง
ขึ้นแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อัดมา อัดแม่งเข้าไป น่าจะไอ้มง
ไอ้มงละมั้ง
เพราะเหลี่ยมตัวเนี้ยมันเข้าใต้ท้องพอดีเลย มันอยู่ระหว่างสลิงอ่ะมันอยู่ระหว่างสลิง อัด
แม่งดังปึ๊กปึ๊กปึ๊กกับสลิงอ่ะสายอ่ะ
มง
มันดึงแรงจังวะตัวเนี้ย
โลย เหี้ยไม่มีสวิงด้วยมึง
เหยื่อจีนด้วยโอ้ตัวนี้วิ่งแรงจังวะ แค่ไซส์นี้ตกได้ ไปแล้วครับ